สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ๋อยก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการซื้อดาวนะคะใน Facebook นะคะ ค่ะแล้วก็ไปที่คลิปนี้นะคะ สมมุติแล้วก็ไปกดที่ดาวมุมขวามือนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ พอเรากดปุ๊บนะคะ เราอ๋อยจะเห็นว่าอ๋อยมีดาวอยู่ สามสิบสาม ดวง สมมติว่าอ๋อยต้องการให้คลิปนี้นะคะ ประมาณ ห้าสิบ ดวง แต่ดาวอ๋อยไม่พออ๋อยต้องการซื้อเพิ่มอย่างนี้นะคะ เราก็มาดูกันกดที่ ห้าสิบ ปุ๊บมันจะขึ้น buy star ทันทีก็คือซื้อดาว เพราะว่าดาวอ๋อยไม่พอต้องซื้อนะคะ เออเราก็กดที่ buy star ก็จะขึ้นเป็นแพ็กเกจมาให้เรานะคะอ๋อยก็จะซื้อที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆจะซื้อแพ็กเกจไหนก็ได้นะคะ ยี่สิบเก้า บาทก็จะได้ สี่สิบห้า ดวงนะคะ เอออ๋อยก็จะกดซื้อเลย ซึ่งเงินมันจะถูกลิงก์ไปตัดที่ True Money Wallet นะคะ เราจะต้องมีแอปของ True Money Wallet ด้วยนะคะ ในระบบ iPhone เขาจะให้ดับเบิลคลิกตรงนี้นะคะ iOS ของอ๋อยจะให้ดับเบิลคลิกด้านมุมขวามือนี้นะคะอ๋อยดับเบิลคลิกไปปุ๊บนะคะ มันก็จะระบบจะสแกนหน้าของอ๋อยนะคะ จอหน้าจออ๋อยไม่ต้องใส่รหัสผ่านอะไรเลย เพราะว่าอ๋อยสแกนหน้าไว้แล้ว นี่ค่ะ เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นสำเร็จ done นะคะ ต่อไปเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบได้หักเงินใน True Money True Money ก็จะส่ง message มานะคะว่ามีการซื้อของ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ อืม เราก็ได้ดาวมาเพิ่มเป็น เจ็ดสิบแปด เห็นไหมคะ ดาวอ๋อยมีอยู่ เจ็ดสิบแปด อ๋อยก็สามารถส่งดาวให้กับคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งดาวเราก็สามารถส่งให้เพื่อนหรือให้ตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะลองส่งให้ตัวเองดูนะคะ ก็คือส่งให้คลิปนี้เลยนะคะ ส่งให้ชาลอตสักประมาณ สิบ ดวงแล้วกัน อ๋อยชอบเป็นสีม่วงที่เป็นห่วงยางน่ารักดี เดี๋ยวอ๋อยก็จะลองกด แล้วก็กดคำว่า send เออ เห็นไหมคะ ดาวก็จะขึ้นมาปรากฏมุมขวามือที่อ๋อยวงนะคะ สิบ ดวง ก็หมายถึงว่าคลิปนี้ได้ดาวทั้งหมด สิบ ดวงก็จะขึ้นที่ข้อความให้ด้วยนะคะ เพื่อนจะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้ให้ดาวเรานะอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับที่ใครอยากลองซื้อดาวก็ลองดูนะคะ แต่ต้องมี True Money Wallet นะคะ จะสะดวกสบายมากนะคะ เติมเงินเข้าระบบ True Money Wallet ในแอป แล้วก็ซื้อดาว